วันนี้ผมมาจัดทีมที่ดีที่สุดในโหมด Manager นะครับ จัดให้ 2 แผนนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับ ตัวไหนนะครับเป็นที่สุดของแต่ละตำแหน่งนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ Over Top Up หรือจะแอด Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ วันนี้ผมมาจัดทีมที่ดีที่สุดในโหมด Manager นะครับ จัดให้ 2 แผนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ประตูนะครับเพื่อนๆ ประตูตอนนี้ก็ต้องให้พีเตอร์เช็คนะครับ จะมีเช็คกับยาชินนะครับ แน่นอนเช็คดีกว่านะครับ ผมเลือกพีเตอร์เช็คนะครับ CB ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายผมให้ตัวใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับคอมมานีฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นกิจแร็กนาด็อกเช่นกันนะครับ ผมให้เป็นบลองนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างลงตัวนะครับ คอมมานีก็ไว้ดักบอลนะครับบลองเนี่ยไว้ไล่บอลก็ได้นะครับเพื่อนๆ ด้วยตัวมันมีความเร็วนะครับ แบ็กซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้ จะมีมาเซโลนะครับ แคปเดบิยาแล้วก็เอสลีโคนะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบเอสลีโคนะครับ ผมว่าเอสลีโคดูแน่นนะครับเพื่อนๆ AID นะครับ แต่เพื่อนๆจะใช้เป็นพวกมาเซโลหรือว่าแคปเดบิยาได้หมดเลยนะครับ 3 ตัวนี้คือเล่นได้ทุกตัวนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับแบ็คขวานะครับ แบ็คขวาตัวท็อปตอนนี้ก็มีไมคอนและก็คาร์ลอสซาบาโตนะครับ ผมให้ไมคอนนะครับเพื่อนๆด้วยบูทลุงนะครับ ถามว่าคาร์ลอสซาบาโตได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ไม่แย่นะครับ ต่อมานะครับ CDM CDM ต้องบอกว่าเลือกยากนะครับเพื่อนๆ มีหลายตัวเลยนะครับ มีตัวแลกเปลี่ยนเป็นกิวโตซิมบานะครับ มีตูเร่นะครับ มีปีโลนะครับ ไคเซโดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หลักๆก็ประมาณ 3 ตัวนี้นะครับ ก็ผมให้ตูเร่นะครับ แต่ถ้าเป็น CDM คู่นะครับ ผมจะให้ปีโลนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็น CDM ตัวเดียวนะครับ ให้ตูเร่นะครับ กิบโตซินวาก็ไม่แย่นะครับ เอาจริงๆเล่นได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ดูดีหมดเลยนะครับ 3 ตัวนี้ นี่นะครับ ให้ตูเร่นะครับ CM ฝั่งซ้ายนะครับสำหรับ CM ฝั่งซ้ายนะครับ ผมให้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับเพื่อนๆ ตึงๆนะครับ จูดตัวนี้เก่งมากนะครับเพื่อนๆทาง E2 แล้วก็ Manager เลยนะครับ แนะนำอัพกล้ามนะครับฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็ต้องเป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ เท้า5/5นะครับ นั่นก็คือซีดานนั่นเอง ซีดานอัพส่งนะครับเพื่อนๆผมเห็นหลายคนอัพสมองนะครับ ซึ่งผมเคยอธิบายเพื่อนๆไปแล้วนะครับ อัพสมองเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ดีนะครับ ซึ่งซีดานไม่ใช่นะครับเพื่อนๆอัพสมองเนี่ยมันหมายถึงริโบโรนะครับเพื่อนๆซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับซีดานนะครับ แนะนำให้อัพส่งดีกว่านะครับสำหรับซีดานตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่ง CAM นะครับ CM ถ้าเป็น CM ตัวเดียวนะครับ ดีที่สุดเลยก็คือบ๊อบบี้ชาลตันนะครับเพื่อนๆชาลตันตัวนี้ผมแนะนำให้อัพเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็น CDM ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับกองหน้านะครับของหน้าฝั่งขวานะครับ ก็เป็นตัว limited นะครับเพื่อนๆ ก็คือ พุสกัสนั่นเองนะครับ นี่นะครับพุสกัสตัวนี้เก่งมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยืนคู่กับ ชิโนล่านะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยผมอยากให้ติด5/5ไว้สักหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ ไม่อยากให้เล่น4/5 2ตัวนะครับ ถามว่าแทนพุสกัสตัวไหนดีนะครับ ต้องบอกว่ากองหน้า111แทนได้ทุกตัวเลยนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็ปาแป่งนะครับเพื่อนๆก็นี้นะครับ นี่คือทีมที่ดีที่สุดนะครับ ในโหมด Manager สำหรับแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งแผนนะครับ
A few moments later.
แผนที่ผมแนะนำก็คือ 4-2-3-1 Narrow นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แผนนี้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับ ตำแหน่งประตูเหมือนเดิมนะครับ เซนเตอร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แบ็กซ้ายก็เหมือนเดิมนะครับ CDM เหมือนเดิมนะครับ แบ็กขวาเหมือนเดิม กองหน้าผมให้เป็นพุสกันนะครับ CAM ตรงกลางนะครับ ผมให้เป็นชาวตันนะครับ ตัวที่เราต้องเอาออกนะครับ ก็คือ จูดเบลลิงแฮมนะครับ ชิโนล่านะครับ หรือใครจะให้ชิโนล่าเล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเป็นพุสกันนะครับ ในตำแหน่ง CDM ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ผมให้เป็นปีโลนะครับ นี่นะครับปีโลยืนซ้ายนะครับ ใครจะเอาคิวโตซินบามาเล่นก็ได้นะครับเพื่อนๆแทนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ CM ด้านซ้ายนะครับ ผมให้เป็นเดลนะครับ นี่นะครับเดลปีโลนะครับ เดลด้านซ้ายอัพยิงนะครับ แล้วก็ขวางขวานะครับ ขวางขวาเป็นพาวเมอร์นะครับ นี่นะครับโคพาวเมอร์ โคพาวเมอร์ตัวนี้ก็อัพยิงเช่นกันนะครับ ก็เราจะได้อีกหนึ่งแผนนะครับเพื่อนๆที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ในโหมด Manager 4-2-3-1 Narrow CM 3ตัวนี้ยิงกระจายแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่ายิงได้ทุกตัวนะครับ6ตัวนี้ สุดมากนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีซีดานนะครับซีดานสามารถแทนเจ้าตันได้นะครับ ตัวอื่นๆนะครับ ก็พอจะแทนได้บ้างนะครับ บางตัว แต่ถ้าท็อปสุดจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับสุลต่านนะครับ ที่มีงบจัดนักเตะตามนี้ได้เลยผมรับประกันนะครับ ท็อป 10 อยู่ไม่ไกลนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ